สวัสดีครับกำลังทำอะไรอยู่ครับ
กำลังทำตำงูเขียวค่ะ
ตำงูเขียวมีส่วนผสมอะไรบ้างครับ
ตำงูเขียวนะคะ นี่จะเป็นงูเขียวเป็นผักกงช่ายอ่าเขาเรียกงูผักงูเขียวหรือผักกงช่ายนะคะ
อ๋อเส้นงูเขียวนะครับ
อันนี้
อ๋อครับ
ซึ่งที่ร้านก็จะตำใส่เครื่องแบบนี้ นะคะ มีกุ้งมีเล็บมือนางนะคะ เป็นกุ้งสดกุ้งลวก
โอเคครับ
สองกระสังนะคะ เดี๋ยวลงเครื่องตำก่อน เป็นเมนูที่ทางร้านลงให้ลูกค้าทานตลอด อันนี้จะเป็นปลาร้าจากทาง ภาคอีสานเลยนะคะ เป็นปลาร้าต้มเอง มะนาวแป้น เราจะใช้มะนาวแป้นสดตลอด เสร็จแล้วก็ใส่งูเขียวนะคะ ซูมเข้ามาเลย
น่าทานจังเลยนะครับ
แม่ค้าขอชิมก่อน มาเลย